สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกมแรนออนไลน์ครับ จะมาอยู่กับรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Car Engineer ครับ ซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่นอกสถาบันฟินิกหรือว่าฟินิกโฮครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้กำจัดมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Car Engineer ไปแล้วนะครับไอเทมที่มีโอกาสที่เราจะได้รับนะครับสิ่งแรกครับก็จะเป็นแปรงกัดสนิมหรือว่าเบอร์ครับ ต่อมาจะเป็น Protection Potion หรือว่าน้ำยาขัดเงาแบบธรรมดาครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card หนึ่ง หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Earring ครับเป็น Earring สำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Necklace ครับเป็นสร้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Bracelet ครับเป็นกำไลสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Ring ครับเป็นแหวนสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น Sharp Edge ครับเป็นอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปสาย Dex ครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Demolition Day ครับเป็นอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปสายเผ่าครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Solidify ครับ เป็นอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปสาย Int หรือว่าสายเวทมนต์ครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Mask ครับเป็นหน้ากากสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมดสี่ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Leather Top ครับเป็นเสื้อสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Bottom ครับเป็นกางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับเป็น Leather Belt ครับเป็นเข็มขัดสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Leather Glove ครับเป็นถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Shoes ครับเป็นรองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาสดรอปทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Geniu Powder แล้วก็ Bell Powder ครับเป็นผงไข่มุกแล้วก็ผงทับทิมครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Sun Card วัน หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นไฟเบอร์ครับหรือว่าพลอยแดงนั่นเองครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Justice Card วัน หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น The Star Card วันครับเป็นไพ่ดวงดาวขั้นที่หนึ่งครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Luxury Protection Potion ครับเป็นน้ำยาขัดเงาอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น Low Bekdu Crystal หรือว่าผลึกเบกดูแบบอย่างต่ำ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card ทู ครับเป็นไพ่จักรพรรดิขั้นที่สอง ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Low Seraph Crystal ครับเป็นผลึกเซรักแบบอย่างต่ำ ต่อมาจะเป็น The Hermit Card ทู ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สองครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Low Hanla Crystal ครับเป็นผลึกฮันลาแบบอย่างต่ำ ต่อมาครับจะเป็น The Sun Card ทู หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สอง ต่อมาครับจะเป็น The Justice Card ทู ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สอง ต่อมาครับจะเป็น The Star Card ทู หรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สองครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Fire Iron ครับเป็นแร่ธาตุเหล็กอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น The Emperor Card ทรี หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สาม ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Upgrade เอช พี Recovery Can ครับเป็นน้ำยาฟื้นฟู เอช พี ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น Iron หรือว่าแร่ธาตุเหล็กแบบธรรมดาครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card ทรี หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น Upgrade เอ็ม พี Recovery Can หรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Magic Point ให้กับผู้เล่นครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Fire Sodium หรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบอย่างดี ต่อมาครับจะเป็น The Sun Card ทรี หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สาม ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Upgrade เอช พี Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Stamina Point ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาครับจะเป็น Fire Crystal หรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบอย่างดี ต่อมาจะเป็น Justice Card ทรี ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สาม ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Fire Silver ครับเป็นแร่ธาตุเงินอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น The Star Card ทรี หรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สาม ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินแบบธรรมดาครับ ต่อมาครับจะเป็นคริสตัลหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบธรรมดาครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Bone Powder หรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบธรรมดาครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นโซเดียมหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบธรรมดาครับ ต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น Meat หรือว่าเนื้อครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นซอสหรือว่าซอสมะเขือเทศครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น Vegetable ครับหรือว่าผักครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น corn หรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Strength Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น egg หรือว่าไข่ครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card ทู หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Chariot Card ทู ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น The Hangman Card ทู ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Temperance Card ทู ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สอง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card ทู ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card ทรี ครับหรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card ทรี ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น The Hangman Card ทรี ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card ทรี ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น The Strength Card ทรี หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น Post Call Level หนึ่ง แบบ เจ็ด วันครับเป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็นโมดูลเลเวลหนึ่งแบบ เจ็ด วันครับเป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นเช่นกันครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Ejector Level หนึ่งแบบ เจ็ด วันครับ เป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น Adonis Bracelet แบบ B แบบ ห้า ชั่วโมงครับเป็นกำไล Adonis แบบ B ครับ มีความสามารถในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับผู้เล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการฟื้นฟู เอช พี เอ็ม พี เอช พี อีก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับให้กับผู้เล่นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Car Engineer ครับ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมแรนออนไลน์แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลครับในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ